จากวันนี้ไป
ค่ะและเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะทำให้ส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจ และสภาพจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ดังนั้นกำลังใจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราทุกคนสามารถทำได้ วันนี้นะคะเราก็จะมาสร้างกำลังใจแล้วก็สร้างพลังบวกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ โดยใช้หลักการ 3I ค่ะนั่นก็คือ I am I have และ I can ค่ะ
เป็นแม่ค้าขายปาท่องโก๋เริ่มโควิดมาใหม่ๆนะคะก็มันก็ยังพอขายได้เรื่อยๆอยู่แต่ทีนี้เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมามันก็เงียบลงเงียบลงเงียบเงียบจนว่าเงียบเงียบมากๆเลยอะค่ะได้กำไรวันละประมาณ100บาทถ้าสูงสุดก็กำไรประมาณ150ไม่เกินนั้นค่ะบางทีก็มีอาการท้อบ้างแต่ว่าต้องนึกถึงคิดถึงลูกคิดถึงว่ายังไงเราก็ต้องสู้อะค่ะถามว่าท้อไหมมีบ้างแต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าเราต้องสู้คือลูกยังรออยู่และอย่างน้อยๆเราก็ได้กำไรจากการที่เราทำงานเนี้ยค่ะซื้อแชมพูสักขวดซื้อไข่สักแผงป้าก็โอเคแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะคะที่ในสภาวะโควิด-19 เนี้ยลุกขึ้นมาสู้แล้วก็อย่ายอมแพ้นะคะอย่าท้อเราต้องฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย
และกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคนสังเกตอาการณสถานที่กักกันตัวของ LQ สวนล5เทศบาลเมืองนราธิวาสนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ของพยาบาลวิชาชีพหรือว่าพยาบาลของเรานะคะ ในการดูแลของผู้ป่วยโควิดหรือว่าสงสัยก็คือเมื่อได้รับการประสานจากอสมหรือคนไข้ที่สงสัยว่าเป็นโควิดก็จะมาประสานที่อนามัยของเรานะคะ เพื่อส่งต่อหรือว่าเพื่อสวอปคือการตรวจซ้ำเรียกว่า RT-PCR เพื่อเป็นผลยืนยันว่าคนนี้เป็นผู้ป่วยโควิดจริง ใครก็แล้วแต่ที่ทราบว่าตัวเองเป็นโควิด อย่างแรกก็คือเราไม่ควรจะเครียด เพราะว่าความเครียดไม่ได้ช่วยให้หายจากโรคโควิดนะคะเราไม่ควรเครียดเพราะว่าโควิดสามารถหายได้ แต่เราต้องรับการรักษาอย่างรวดเร็วอย่างเร็วที่สุด ถ้าเกิดว่าเรารับการรักษาช้า การเข้ารักษาหรือว่าการได้รับยาฆ่าเชื้อต่อไปมันก็จะยิ่งช้าการหายของโรคก็จะยากขึ้น เราต้องรีบเข้ารับการรักษาตัวอย่างเร็วที่สุด ที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจของคนรอบข้าง เป็นสำคัญ คนที่มีผลยืนยันเป็นโควิด แล้วก็รับการรักษาตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนาม โรงพยาบาลชุมชน หรือว่าโรงพยาบาลจังหวัดก็แล้วแต่ หรือว่ามีการกักตัวที่บ้าน Home Isolation ทุกคนเราจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง ต้องเริ่มใหม่
ค่ะและหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านอกจากการที่เราจะต้องดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดแล้วนั้นนะคะ เรายังต้องช่วยกันส่งต่อกำลังใจ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่ากำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันได้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าการส่งต่อข่าวลวงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้สภาพจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นแย่ลงค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินคำนี้นะคะ ที่เรามักจะพูดกันบ่อยๆว่า เราจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกัน จริงๆ แล้วคำนี้นะคะ เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งมาก เพราะว่าการที่เราจะฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันได้นั้น เราต้องอาศัยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน โดยเริ่มจากตัวเราครอบครัวและคนรอบข้างค่ะ และเราจะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ค่ะ
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจอ